สวัสดีครับแฟนคลับสิบสองราศีครับวันนี้เรามาพูดถึงฤกษ์งามยามดีนะครับ คนโบราณก็ถือนักถือหนานะครับถือฤกษ์ถือยามนะครับไม่ว่าจะขึ้นบ้านใหม่แต่งงาน ออกรถนะครับ หรือฤกษ์บวชฤกษ์สึกนะ เพราะว่า แม้แต่ ใน ชนชั้นสูงสมัยก่อนนะครับ ในรั้วในวังนะ ก็มีโหรประจำตัว นะเสนาบดี หรือข้าราชการระดับสูงนะครับสมัยโบราณเพราะชาวบ้านแทบจะไม่มีโอกาสได้ดูดวงแม้แต่ชื่อการเปลี่ยนชื่อนะครับ เห็นไหมครับนะชื่อของพระก็ต้องมีฉายานะครับ ชื่อจาก ชนชั้นสูงนะครับชื่อก็มักจะ มีตัวอักษรพยัญชนะที่เป็นสีเป็นเดชนะครับเพื่อให้ ชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นตั้งชื่อไปแล้วประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้ามี อาชีพการงานที่มั่นคงมีรายได้ดีนะครับ การถือฤกษ์ก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างฤกษ์แต่งงานนะครับถ้าได้ฤกษ์ดีไปก็อยู่กันยั่งยืนนะครับคนสมัยก่อนก็แต่งงานกันแล้วไม่ค่อยมีการเลิกลาหย่าร้างกันนะครับ เพราะถือวันถือฤกษ์นะครับ ดูดวงคู่สมพงษ์นะครับ ซึ่งจะทำให้คู่แต่งงานอยู่กันยืดนะครับ แม้แต่ หรือ ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ก็เหมือนกันนะครับถ้าได้ฤกษ์ดีอยู่แล้ว อยู่แล้วมั่งมีสีสุขอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขนะครับอยู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นคนโบราณก็ถึงบอกว่า ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์เผาผีวันศุกร์โกนจุกวันอังคารแต่งงานวันพุธนะครับ ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์เพราะอะไรวันเสาร์คือดาวเสาร์เป็นวันแห่งความโศกเศร้าดาวเสาร์คือดาวโทษทุกข์ดาวโศกเศร้านะครับ ถ้าขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์ก็อาจจะทำให้มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเกิดขึ้นภายในบ้านนะครับในบ้านก็อาจจะมีคนทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ อยู่แล้วเดือดร้อนไม่ค่อยมีความสุขนะครับ ห้ามเผาผีวันศุกร์เพราะอะไรเพราะวันศุกร์ก็คือวันแห่งความสนุกสนานรื่นเริงนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นดาวแห่ง โชคลาภนะครับดาวแห่งการเงินดาวแห่งความรักนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ห้ามเผาผีนะครับ ปกติงานศพก็ไม่ให้จัดวันศุกร์นะครับวันศุกร์วันวันรื่นเริงนะครับ การเผาผีเป็นวันโศกเศร้านะครับนะมันจะขัดแย้งกันนะครับ โกนจุกวันอังคารห้ามโกนจุกวันอังคารคนสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็คงไม่มี กรรไกรไม่มีอะไรดีๆเหมือนยุคปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เด็กรุ่นก่อนรุ่นโบราณก็มีโกนจุกกันทุกคนนะครับไว้จุกกันนะครับ นะ ซึ่ง ห้ามโกนจุกวันอังคารก็เนื่องจากวันอังคารดาวอังคารคือดาวแห่งนักรบดาวแห่งอุบัติเหตุดาวแห่งการผ่าตัดดาวแห่งบาดแผลนะ เพราะฉะนั้นโกนจุกวันอังคารก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับอย่าง ใบมีดโกนเป็นบาดหูบาดหัวคน <laughs> คนที่ถูกโกนจุกก็ได้นะครับเป็นวันที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะเป็นวันแรงนะครับ ห้ามโกนจุกวันอังคารห้ามแต่งงานวันพุธทำไมต้องห้ามแต่งงานวันพุธแต่ทุกวันผมบางคนให้ฤกษ์วันพุธนะครับแปลกเหมือนกันนะ สมัยโบราณก็ห้ามแต่งงานวันพุธนะครับ แม้แต่หลานผมเองนะครับเคย แต่งงานหลานที่ต่างจังหวัดนะครับ ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ เขาหาฤกษ์ไว้ก่อนแล้วนะครับน้องสาวผมเป็นแม่ของฝ่ายชายนะครับมา ผมก็ทักท้วงไปว่าเอ๊ะทำไมต้อง ให้ฤกษ์วันพุธนะครับแต่งงานวันพุธ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเขาเตรียมการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปงานแต่งด้วยนะ ปรากฏว่าอยู่กันไม่ถึงเจ็ดวันนะครับ เลิกกันนะครับ หลานชายบอกว่าผู้หญิงไม่ให้นอนด้วยนะครับ <laughs> กลายเป็นเรื่องก็เลยหอบผ้ากลับบ้านนะครับ ประมาณน่าจะประมาณสามวันเองมั้งอยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะครับเพราะว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมว่าคนโบราณก็ถือกันมานานนะ มันต้องมีสถิติมีอะไรที่น่าเชื่อถือคนถึงได้ยึดถือมาเป็นเวลาเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีนะครับ เพราะฉะนั้นแต่งงานวันพุธเนี่ยวันพุธเป็นวันรวนเรนะคนเกิดวันพุธมักจะ จิตใจอ่อนไหวง่ายนะครับนะ เป็นจิตใจรวนเรอารมณ์แปรปรวนไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าแต่งงานวันพุธก็ทำให้มีโอกาส ทะเลาะเบาะแว้งนะดาวพุธเกี่ยวคำพูดคำจาด้วยนะครับทำให้พูดไม่เข้าหูกันทะเลาะกัน จิตใจก็ว้าเหวว้าวุ่นนะครับจิตใจไม่แน่วแน่ทำให้เลิกกันได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น คนโบราณก็จะยึดถือมาตลอดนะครับ ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์เผาผีวันศุกร์โกนจุกวันอังคารแต่งงานวันพุธนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ โหราศาสตร์เราพัฒนาไปเยอะนะครับแม้แต่การคลอดบุตรนะบุตรหลานเนี่ยก็หาฤกษ์ดีๆนะครับ ลูกหลานจะได้เจริญก้าวหน้าเรียนเก่งเป็นเด็กดีกตัญญูนะครับ มีประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะ ปีนี้ หลังวันที่แปดเมษายนไปแล้วนะครับดาวพฤหัสเป็นเกษตรและดาวเสาร์เป็นเกษตรนะครับดาวใหญ่เป็นเกษตรทั้งคู่นะครับ ใครที่มีลูกหลานเกิดในปีนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีความมั่นคงนะครับหาลัคนาดีๆนะครับ หาฤกษ์ดีๆก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมั่นคงนะครับ โอเคนะครับนี่คืออมาเอาข้อมูลโบราณมาเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยึดถือกฎเกณฑ์ตัวนี้ตลอดนะครับคนมาขอฤกษ์แต่งงานผมก็ เห็นคนอื่นก็ให้วันพุธแต่ผมแย้งไปไม่ใช่นะวันพุธไม่ไม่น่าให้นะครับผมก็เลยไม่ให้ฤกษ์วันพุธนะครับ ก็หาฤกษ์ที่ดีนะครับชีวิตคู่จะได้อยู่กันอย่างยืดยาวนะ โอเคนะครับขอให้จดจำกันไว้ให้ดีนะครับจำไว้ตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับเผื่อมีใครมาถามญาติพี่น้องมาสอบถามนะครับจะได้แนะนำเขาได้ถูกนะครับ ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์เผาผีวันศุกร์โกนจุกวันอังคารแต่งงานวันพุธนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการก็เข้าไปดูไปฟังที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จดเบอร์โทรไว้เลยนะครับเตรียมจดไว้เลยนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับปกติผมจะจัดทุกวันจันทร์นะครับแต่บางวันอาจารย์ชยุทธวันเกิดรุ่นน้องจุฬาเขาก็ให้เลื่อนไปช่วยวันอังคารกับวันพฤหัสก็มีนะครับ โอเคนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ